สิบนาฬิกาครับ สี่สิบหนึ่งนาที อ่ะ ชิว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  ไม่เน้น ความเร็ว เพราะห่างไปนาน ต้องค่อยๆฟื้นฟู ร่างกาย หลังจากไหปลาร้าหัก โอ้โห ขอบารมี เจ้าพ่อหมื่นผา ช่วยปกปักรักษา ลูกหลานทุกคน ที่มาออกกำลังกายอยู่ณแห่งนี้ ให้ทุกคน ออกกำลังกาย ด้วยความปลอดภัย ต่อให้สุดให้สุด โอ้โห มองเห็น เลย สุดตรงนี้ โอเค มาถึงแล้วยอดเขาฉลาก ประมาณยี่สิบสองนาทีโดยประมาณ ไม่เน้นเวลา สุดยอดทุกคนสุดยอด